ยินดีต้อนรับเข้าสู่ HERO Spilord ของ Maloch ราชาปีศาจวงเล็บชั่วคราว
skill ติดตัวของ Maloch เหรอ Maloch มี skill ติดตัวที่ชื่อว่าฮาคิเสริมเกราะ หากทำการใช้ skill ทุก skill โดนศัตรูนั้น จะทำให้การโจมตีครั้งถัดไปสร้างความเสียหายจริง ซึ่งชัดเจนมากกว่าการที่คุณคุยกับเขาแต่เขาไม่จริงใจกับคุณ skill ใช้ดาบปาดเท่ๆ Maloch จะทำการถือดาบขึ้นมาและปาดใส่ศัตรูซึ่งสร้างความเสียหายกายภาพ หาก Maloch เข้าอยู่ในสถานะโหมดเสริมพลังฮาคิเกราะ Maloch จะทำการปาดเป็นความเสียหายจริง ซึ่งชัดเจนมากกว่าคนที่คุณคุยอยู่ตอนนี้ skill ดูดกลืนวิญญาณ หาก Maloch ทำการใช้ skill นี้ Maloch จะทำการดูดวิญญาณของฝั่งตรงข้ามมา แล้วสร้างเกราะให้ตัวเอง ซึ่งสามารถป้องกันสถานะได้ทุกอย่างยกเว้นคำพูดที่เขาบอกปฏิเสธรักของเรา Ultimate Skill เหินฟ้า Maloch จะทำการกระโดดใส่ศัตรูซึ่งสามารถทำให้ศัตรูนั้นตกใจและไม่สามารถทำมาเหวอะไรได้ เท่านั้นแหละ ตกใจจนช็อกตาย สำหรับเพื่อนที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็ตอนนี้นะครับช่องของเรามีการสมัครสมาชิกแล้วนะผมเริ่มต้น 50 บาทนะครับ